Rebel 250 นะครับ
ใช่
ลูกค้ามา service
แม่ผมไม่ได้วิ่งสูงฝั่งที่ก่อนเยอะออกเยอะโลกเจ๊ก็บอด
ทำเครื่องคันนี้เน้นทำเครื่องนะครับ
ไอ้พวกเนี้ย
เปลี่ยนลูกสูบ ควานเสื้อสูบนะครับ
เหยียบว่า
สภาพเดิม เปลี่ยนแปลงบ้างนิดหน่อยนะครับ
รถใหม่
ใช้ดีนะ พอเปลี่ยนลูกสูบขยายไซส์ลูกสูบนะครับ ผมควานเสื้อแล้วก็ขยายไซส์ พันไดใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับไดสตาร์ทอยู่ข้างหน้า พันไดใหม่ เปลี่ยนถ่านนะครับ เปลี่ยนสปริงใหม่
เครื่องนี้
น่าขี่นะ มันคลาสสิกดี
<laughs>
ขี่ดีมากเลยเมื่อวานลอง test ดูนะครับ เพราะว่ากำลังอัดมันดีขึ้นเยอะเลย พอเปลี่ยนลูกสูบนะครับ ของเก่าเครื่องมันหลวม อันนี้จะ นี่น่าจะไม่แต่งหรือเปล่าเนี่ย อ๋อไม่เดิมเหรอ ใครชอบแนวนี้ก็ลองหาขี่ดูนะครับ นี่ สตาร์ทง่ายเลย
ตุ้มแล้ว
เครื่องเย็นไง
เอาดับแล้วเหรอ
เครื่องเย็น
เมื่อเช้าไม่ได้ติดนะ
ฮะ
เมื่อเช้าติดเครื่องว่า
ป๋า
เครื่องเย็น เย็นไง
ไม่ได้ดึงโช้ค
ไม่ก็ใช้ได้หรือจะใช้
กระปุกนี้เราจริงคนไหนมาใส่กระปุกก็หากระปุกนี้อยู่
เออเพราะว่า
มันจะได้ไฟพ่อได้ใช้ได้ด้วยนะ
ไม่เท่าไหร่แต่จะได้
รู้แล้วลองของกันนะ
น่าจะลองเลย
ลองของ
ครับครับคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับพี่
ลองของดู
แกบ้านอยู่ตรงไหนอ่ะ
ผมว่าผมไม่ทันแล้ว
อ้าวมัน การสั่นมันซูมไม่ได้เหรอ
ก็ได้เลย เขาขับไม่เร็วไม่มาขับช้า